ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2567 8 คู่จากเนชั่นลีกไปลุยกัน คู่แรก โครเอเชียเปิดบ้านเจอโปรตุเกสคู่นี้เตะตี 2:45 ทีมเยือนโปรตุเกสการันตีเข้ารอบไปแล้ว วันนี้อาจจะเป็นโอกาสของสายเลือดใหม่ rotation ลงมาทำการแทน ส่วนโครเอเชียยังคงต้องการแต้มวันนี้ได้เล่นในบ้าน โอกาสที่จะไม่แพ้มีสูงมากช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอกัน 1-1 คู่ต่อมาสเปนเปิดบ้านเจอสวิตเซอร์แลนด์เตะตี 2:45 ผลงานของสเปนยังคงดีอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าเกมนี้จะ rotation แต่สวิตเซอร์แลนด์เองผลงานก็ไม่ได้แจ่มเลยในเนชั่นลีก 5 เกมยังไม่ชนะใครช็อตเด็ดให้สเปนเปิดบ้านชนะ 2-0 คู่ต่อมาเซอร์เบียเปิดบ้านเจอกับเดนมาร์กเตะกันตี 2:45 ถ้าดูจาก head to head ของคู่นี้ 5 นัดเซอร์เบียไม่สามารถชนะเดนมาร์กได้เลย อีกทั้งฟอร์มปัจจุบันเซอร์เบียมีปัญหาเรื่องเกมบุก แต่ว่าเดนมาร์กเองก็ไม่ชนะใครมา 3 เกมเช่นเดียวกัน น่าเสมอเปิดกว้างช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอกัน 1-1 คู่ต่อมาโปแลนด์เปิดบ้านเจอสกอตแลนด์เตะกันตี 2:45 เกมที่แล้วคู่นี้เป็นโปแลนด์ที่เอาชนะสกอตในนาทีบาปได้ 3-2 แต่ฟอร์มของโปแลนด์ไม่ค่อยดี 4 นัดหลังแพ้ไป 3 เสมอ 1 ส่วนสกอตไม่แพ้ใครมา 2 เกมแล้ว เสมอได้ทั้งโปรตุเกสและชนะโครเอเชีย วันนี้สกอตไม่น่าแพ้ ถ้าไม่เสมอกัน 2-2 ก็น่าจะเป็นสกอตบุกชนะได้ 2-1 คู่ต่อมาโรมาเนียเปิดบ้านเจอไซปรัสเตะตี 2:45 โรมาเนียมีตัวผู้เล่นที่ดีกว่า และมีฟอร์มที่ดีกว่า วันนี้ต้องการ 3 แต้มอย่างมาก แล้วยิ่งเล่นในบ้านไม่น่าพลาดช็อตเด็ดให้โรมาเนียเปิดบ้านชนะไม่ 2-0 ก็ 3-1 คู่ต่อมาลักเซมเบิร์กเปิดบ้านเจอไอร์แลนด์เหนือ ผลงานของลักเซมเบิร์ก 5 นัดยังไม่ชนะ เสมอไป 2 แพ้ 3 ยิงประตูได้แค่ลูกเดียว และเสียไป 5 ยังมองว่าไอร์แลนด์เหนือที่บุกมาเยือน แล้วนำเป็นจ่าฝูงยังดูดีกว่าช็อตเด็ดให้ไอร์แลนด์เหนือเปิดบ้านช็อตเด็ดให้ไอร์แลนด์เหนือบุกชนะ 2-0 คู่สุดท้ายโคโซโวเปิดบ้านเจอลิทัวเนียเตะตี 2:45 ผลงานของลิทัวเนียเองก็ไม่ดีเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้ 5 เกมแพ้ทั้ง 5 เกมรวดช็อตเด็ดให้โคโซโวเจ้าถิ่นเปิดบ้านชนะ 2-1 จัดไป